สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับพบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งกันยานะครับโอ้ยลืมแก้ตัวนี้อีกพี่น้องครับ วันที่หนึ่งกันยา หกแปดนะครับผมมาพบมาเจอพี่น้อง วันนี้ครับนำเสนอครับเป็นแต้มสองตัวบน ตัดด้วยเลขเด่นซึ่งงวดที่ผ่านมามันได้แบบนี้นะครับสำหรับสูตรนี้พี่น้องครับ แต้มของเราคือหนึ่ง สองแปด มันออก แปดหกห้า หกกับห้าเป็นหนึ่งเข้าที่แต้มหนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมเด่นเด่นที่สองเก้าสามแปดแปดสามเก้าสอง ถ้าแต้มหนึ่งมา มาเข้าตัวนี้ครับห้าหกหกห้า อ่ะเข้าตัวนี้ครับ ส่วนเลข เด่นที่ผมเอามาตัดวันนั้นผมใช้หน่วยล่าง หน่วยล่างมันเข้าไหมหน่วยล่างมันเป็นศูนย์ สามหกแปดเก้าอ่ะมาสามหกแปดเก้ามาที่ หกนะครับผมเด่นไปที่แปดกับเก้าไม่มาตัวที่มาคือหกตัวนี้ และวันนี้ครับผมก็จะมาใช้ตัวนี้มาตัดเหมือนเดิม ผมก็จะมาตัด ให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วต่อไปคลิปต่อไปผมจะเอาวิ่งบนตัวเดียว ซึ่งได้ หกกับแปดลองมาตัดแต้มดูนะครับเพราะแต้มตัวนี้มันรู้สึกว่ามันเดินดี แต้มนี้ผมใช้มาน่าจะสามงวดสามงวดติดแล้วแหละหรือสี่งวดประมาณนี้พี่น้องครับ เอาพี่น้องลองเข้าไปดูในช่องแล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยว่าผมใช้มาตั้งแต่กี่งวดแล้ว สำหรับสูตรนี้นะ ผมเข้าไปดูช่องตัวเองไม่ได้นะพี่น้องครับ ที่ผมพูดแบบนี้ไม่ใช่ว่าผมให้พี่น้องไปดูผมเข้าไปดูช่องของตัวเองไม่ได้เพราะมันผิดกฎผิดหลักเขาพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราจะทำอะไรไม่ได้ กรณีที่สร้างรายได้นะอ่ะ โอเคพี่น้องครับ ผมพาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์สูตรเลขพารวยมาพี่น้องครับอ่ะสูตรนี้ถูกมาจากงวดที่ผ่านมา แล้วทีนี้เรามาดูวิธีทำครับหน่วยบนบวกร้อยสิบหน่วยครั้งที่สี่บวกรหัสหนึ่งหนึ่งหก เออส่วนเลขเด่น ผมลืมไป เลขเด่นที่ผมเอามาตัดหน่วยล่างบวกสาม สาม สอง หนึ่ง หน่วยล่าง บวก สาม สาม สอง หนึ่งอืมเลขเด่นอยู่สี่ตัว มาพี่น้องครับ ขณะ ที่ผมกำลังทำต้นฉบับก็ห้าทุ่มแล้วครับมาพี่น้องครับกาแฟดึกกัน ถ้างั้นถ้าไม่มีตัวช่วยไปไม่ไหวแน่รู้สึกว่าตาจะเบลอเลยพี่น้องครับ มากาแฟร้อนๆกันครับ โอ้ยสดชื่นสดชื่นพี่น้องครับ มาดูครับวิธีทำครับผมไม่ใช้หน่วยบนตัวนี้มาบวกร้อยสิบหน่วยครั้งที่สี่ตัวนี้นะ อ่ะ เอาสองมาบวกเลยพี่น้องครับแบบนี้ครับสองบวกศูนย์ได้สองบวกสี่ได้หกบวกสี่ หกบวกสี่ได้ศูนย์ ผลบวกเป็นศูนย์เอามาบวกรหัสนี้นะครับศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งมาบวกอีกหนึ่งได้สอง สองมาบวกหกได้แปด นี่ครับ ผมคำนวณจากหนึ่งมิถุนามาใช้สิบหกมิถุนาครับแต้มสองตัวบนคือหนึ่ง สอง แปดและงวดนั้นออกห้า ศูนย์ เจ็ด สาม เก้า สอง เก้ากับสองบวกกันเป็นสิบเอ็ดเข้าที่แต้มหนึ่งนะครับ เข้าที่แต้มหนึ่งนะครับพี่น้องครับ ถูกครับดูงวดต่อไปครับ หน่วยบนคือสองยกสองมาครับใส่เครื่องหมายบวกสองบวกเจ็ดได้เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้าครับได้เก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกหกเป็นยี่สิบหก งวดนี้แต้มของเราคือเก้าศูนย์หก คำนวณจากสิบหกมิถุนามาใช้หนึ่งกรกฎาคมพี่น้องครับ งวดนั้นออกเลยครับ ผมลืมดูจอ ออกอะไรพี่น้องครับเก้า สี่ เก้า สอง สี่ หก สองตัวบนแต้มคือสี่บวกหกเป็นศูนย์เข้าที่แต้มศูนย์ครับงวดนี้ งวดนี้เข้าที่แต้มศูนย์พี่น้องครับ มาผมพาต่อเลยนะ หนึ่งกรกฎาคมใช้สิบหกกรกฎาคมเลยครับหน่วยบนเป็นเลขหกเอาหกมาตั้งแล้วบวกบวกเข้าไปหกมาบวกสองเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่บวกหนึ่งเป็นสิบห้า สิบห้ายังไม่ใช้ครับมาบวกรหัสหนึ่งหนึ่งหก ห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกอีกหกเป็นสิบสามพี่น้องครับแต้มที่เราได้ในงวดต่อไปที่จะนำไปใช้คือหก เจ็ด สาม และผลที่ออกสิบหกกรกฎาคมสอง สี่ ห้า สาม สอง สี่ สอง สี่ สองบวกสี่เป็นหกเข้าที่แต้มหกครับ พี่น้องลองลองดูตัวนี้มั่งนะครับ กรณีที่มันเดินเนี่ยมันจะไม่ซ้ำตัวเก่าพี่น้องครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะเหลือสองตัวก็ได้ในงวดสุดท้าย จะเหลือแต้มอยู่สองแต้มก็เป็นไปได้ถ้ามันไม่ซ้ำกันแบบนี้นะ ออกสองสี่เข้าที่แต้มหก ไปต่อครับสิบหกกรกฎาคมใช้หนึ่งสิงหาครับยกสี่มาตั้งไว้ ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปสี่บวกสามได้เจ็ดบวกสามได้สิบบวกหกได้สิบหก สิบหกไปบวกรหัสหนึ่งได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกรหัสหนึ่งได้สิบแปด สิบแปดบวกหกได้ยี่สิบสี่ แต้มของเราก็คือเจ็ดแปดสี่พี่น้องครับ ที่จะนำไปใช้มาดูครับ งวดนั้นออกเลยครับ แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง ห้าบวกสองเป็นเจ็ดโอ้โห ซ้ำตำแหน่งเดิมนะครับตัวที่หนึ่งครับ อืม ผมนึกว่าถ้ามันไม่ซ้ำเนี่ย เราพอยังจะไป ตัดเหลือตัวหนึ่งได้มาเบรกนิดนึงพี่น้องครับ ออกห้าสองเข้าแต้มเจ็ด ต่อครับ ทีนี้พี่น้องครับจะเป็นงวดวันที่หนึ่งสิงหามาใช้สิบหกสิงหานะ แล้วก็จะใช้จริงเลย มาครับวิธีทำก็ง่ายๆพี่น้องครับผมให้เอาหลักหน่วยบน มาวางไว้แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวกเข้าไป บวกกับสามตำแหน่งนี้สองบวกห้าเป็นเจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบได้ศูนย์ครับยังไม่ใช้นะต้องมาบวกตัวนี้ก่อนนะ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งไปบวกอีกหนึ่งได้สอง สองไปบวกอีกหกได้แปด นี่คืองวดที่ผ่านมาได้แบบนี้ครับซึ่งก็คือใบนี้ครับ ที่ผมทำไว้ อ่ะนี่ครับ อย่างนี้คืองวดที่ผ่านมาที่ผมลงนะครับ มาครับ และมันออกเก้า เก้า สี่ แปด หก ห้า หกกับห้าเป็นสิบเอ็ดก็คือแต้มหนึ่งพี่น้องครับ แต้มหนึ่งโอ้โหพี่น้องครับมันมาซ้ำกันสามงวดติดเลยตัวที่หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งแสดงว่ามันขยันออกที่แต้มแรกแต้มหนึ่งนี้พี่น้องครับ งวดนี้มันจะทำสถิติสี่งวดซ้อนหรือเปล่าที่จะเข้าที่แต้มตัวแรก หมายถึงตัวไหนครับมาดูครับ ห้ายกมาเลยครับพี่น้องครับ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกแปดเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกเก้าเป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดมาบวกหนึ่งเป็นสามสิบสอง บวกหนึ่งเป็นสามสิบสาม บวกอีกหกเป็นสามสิบเก้าพี่น้องครับ แต้มของเราคือสอง สาม เก้าอ่ะ พี่น้องชอบแต้มไหนผมจะใส่สามแต้มนี้ก่อนนะ แต้มสอง แต้มสาม และแต้มเก้า อืม พี่น้องครับถ้าเรามาย้อนดูไทม์ไลน์การเดินของมัน มันมาแต้มแรกคือแต้มหนึ่งออกเก้าสองเข้าแต้มหนึ่งงวดนี้ออกสี่หกมาแต้มที่สองแต้มที่หนึ่งคือเก้าแต้มที่สองคือศูนย์ และต่อจากนั้นมาแต้มที่หนึ่งทั้งนั้นเลย แต้มแรก นี่ก็แต้มแรกแต้มแรกงวดนี้จะมาแต้มแรกหรือ แต้มสุดท้ายยังไม่เคยออกตัวนี้พี่น้องครับ ตัวสุดท้ายยังไม่เคยออก หรือมันจะออกตัวไหนอ่ะ อันดับที่หนึ่งผมรูดไว้ก่อนครับสิบประตูพี่น้องครับ แล้วผมจะตัดด้วยเลขเด่นสูตรนี้นะ ถ้าแต้มสองนะ มีศูนย์สอง หนึ่งหนึ่ง สองศูนย์มีแล้วหนึ่งสองสองศูนย์ สามเก้า สี่แปด ห้าเจ็ด หกหก เจ็ดห้าอ๋อผมลืมจออยู่เรื่อยพี่น้องครับ เจ็ดห้า แปดสี่ เก้าสาม นี่แต้มสองมีอยู่แค่นี้ที่บวกกันได้สองนะ ถ้าสามก็จะเป็นศูนย์สามพี่น้องครับ แล้วก็หนึ่งสอง ผลบวกที่ได้สามนะครับก็จะเป็นสองหนึ่งได้สาม สามศูนย์ได้สาม สี่เก้าได้สาม ห้าแปดได้สาม หกบวกเจ็ดได้สาม แปดบวกห้าได้สาม เก้าบวกสี่ได้สาม ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเป็นไหนครับ เจ็ดหกได้สาม ข้ามเจ็ดหกไป มันมีหกเจ็ดเจ็ดหกอ่ะก็จะครบสิบแต้มพอดีพี่น้องครับ แล้วต่อไปจะเป็นแต้มเก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า หนึ่งบวกแปดได้เก้า สองบวกเจ็ดได้เก้า สามบวกหกได้เก้า สี่บวกห้าได้เก้า ห้าบวกสี่ได้เก้า หกบวกสามได้เก้า เจ็ดบวกสองได้เก้า แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้า ครบสิบแต้ม มามาดูเลขเด่นพี่น้องครับ เลขเด่นให้ใช้หน่วยล่างบวกรหัสสาม สาม สอง หนึ่งหน่วยล่างคือศูนย์ ศูนย์บวกสามได้สาม ได้สามได้หกได้แปดได้เก้า สาม หก แปด เก้าเข้าที่เก้าตัวนี้พี่น้องครับ หน่วยล่างเป็นหก หกบวกสามได้เก้า เก้า สอง สี่ ห้าเข้าสี่ตัวนี้ครับ หน่วยล่างเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าได้ศูนย์ ได้สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์มาสี่ตัวนี้ครับ หน่วยล่างเป็นหกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสามได้สองบวกสองได้สี่บวกหนึ่งได้ห้า เก้า สอง สี่ ห้า มาทั้งห้ากับสองเลยครับ งวดนี้ เอาหกมาบวกรหัสสาม สาม สอง หนึ่งนะพี่น้องนะสำหรับใครอยากจะไปคิดคำนวณย้อนดู หน่วยล่างเป็นหก เก้า สอง สี่ ห้ามาห้ากับสองเลย หน่วยล่างเป็นศูนย์ ได้สาม หก แปด เก้ามาหกตัวนี้และงวดนี้หน่วยล่างคือสามพี่น้องครับสามผมจะเขียนตรงนี้นะทีนี้ตัดเด่น ตัดเด่น โอ้ปากกาหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ตัดด้วยเลขเด่นหน่วยล่างคือสาม สามบวกสามได้หก หก สามบวกสามได้หก หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งได้สิบสอง นี้คือเลขเด่นที่ผมจะเอามาตัด มาตัดยังไงครับพี่น้องครับ อันนี้คือแต้มอันนี้คือเด่น เราจะยึดเด่นถ้ามาชนแต้มหมายถึงว่าถ้าแต้มสองถ้ามันมีหก ตัวไหนมันมีหกจะเป็นตัวเด่นทันทีพี่น้องครับ อ่ะตัวไหนมีหก มาดูครับมีหกสักตัวไหม ผลบวกที่ เอาหก ที่มันติดหกมีหกหกอยู่ตัวเดียวที่แต้มสองพี่น้องครับ นี่ แล้วถ้าแต้มสองถ้าติดเก้ามีตัวไหนครับมีสามเก้ากับเก้าสาม นี่ และแต้มสองถ้าติดหนึ่งมีตัวไหนครับ แต้มสามติดหนึ่งมีหนึ่งสองสองหนึ่งที่บวกกันเป็นสาม ผมถึงไหนแล้วนะทีนี้ แต้มสอง แต้มสามที่มีหนึ่ง แต้มสามที่มีสองก็หนึ่งสองสองหนึ่ง ต่อไปจะเป็นแต้มเก้าที่มีหกมีหนึ่งมีสอง แต้มเก้าถ้ามีหกจะเป็นที่หกสามและสามหก และถ้าแต้มเก้ามาในเก้าก็จะเป็นศูนย์เก้ากับเก้าศูนย์ตัวนี้ หนึ่งก็จะเป็นหนึ่งแปดกับแปดหนึ่ง โอ้โหแต้มเก้านี้เยอะเลย ถ้าสอง ถ้าแต้มเก้ามาในสองเด่นติดสองก็จะเป็นสองเจ็ดกับเจ็ดสองโห มันจะมาแต้มเก้าหรือเปล่าพี่น้องครับทำไมมันเยอะอย่างนี้ สองที่ติดหกเก้าหนึ่งสอง ติดหนึ่ง ติดสอง ติดเก้า ติดหกเก้าหนึ่งสอง เก้า หก โหกี่ตัวเนี่ยพี่น้องครับ อ่ะเมื่อเอาเลขเด่นแล้วมาตัดแบบนี้ เดี๋ยวผมทำวิ่งบนตัวเดียวชุดที่ถูกมาจากงวดที่ผ่านมานะ ผมจะเอาวิ่งบนตัวเดียวมาตัดในแต้มนี้แหละพี่น้องครับเพราะแต้มนี้มันเดินดี หรือใครอยากจะดูสูตรไหนนะครับ เป็นเลขแต้มเลขอะไรลองขอมานะครับผมจะคำนวณให้ดูนะพี่น้องนะ สำหรับใครชอบเลขแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มา แล้วผมจะ คำนวณให้ดูครับ ส่วนจะมาหรือไม่มาผมไม่อาจจะบอกได้นะพี่น้องนะ ผมมีหน้าที่คำนวณให้พี่น้องดู จะบวกจะลบอะไรผมก็จะทำไปส่วนการตัดสินใจทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่พี่น้องแล้วแหละ นี่คือแต้มสองตัวบนแล้วที่นี้ผมลงสองวิ่งสองตัว โอ้ผมลงแต้มสองตัวบน เป็นสูตรเก่าอีกสูตรหนึ่งพี่น้องครับมันได้ที่ศูนย์ สอง สาม แปดพี่น้องครับมันจะมาเข้าที่แต้มสองพี่น้องครับมันมาชนกันแต้มสองโอ้เกือบลืมพี่น้องครับ ผมผมเพิ่งลงไปแต้มสองตัวบน มันจะมาชนที่แต้มสองตัวเดียวเลยครับพี่น้องครับ ถ้าใช้สูตรนี้นะ นี่ สูตรนี้ผมวางแต้มไว้สี่ตัวผมเพิ่งลงไป สูตรนี้ได้ศูนย์ สอง สาม แปดถ้ามาชนเอามีสามด้วยพี่น้องครับ สามด้วยสามด้วย เท่ากับว่าแต้มน่าสนใจคือสองกับสามครับ ถ้าสองมาผมว่าน่าจะมีโอกาสกว่าสามเพราะมันจะเดินแถวตัวแรกหมดเลยนี่ มันจะทำสถิติสี่งวดรวดที่มาแต้มแรก เออผมว่าแต้มสองน่าสนใจพี่น้องครับผมว่าแต้มสองน่าสนใจเลยแหละ อืมอ่ะผมให้แต้มสองตัวเดียว ถ้าแต้มสอง ก็จะมีหนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม เก้า หก หก เก้า สามถ้าตัดหนึ่ง หนึ่งกับหก หกออกก็จะเหลือแค่สอง เหลือสามหางเท่านั้นพี่น้องครับ ถ้าตัดเบิ้ลออกนะ เบิ้ลหนึ่ง หนึ่งกับหก หกออก ก็จะเหลือสอง ศูนย์ สาม เก้า เก้า สามเท่านั้น ศูนย์ สองไงตัวหนึ่ง เอ๊ะผมลืมศูนย์ สองได้ไงนี่ นี่ ก็จะเหลือศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม เก้า เก้า สามเท่านั้นครับ อ่าโอเคไหมครับพี่น้องครับนี่คือแต้มสองตัวบน คลิปต่อจากนี้ผมจะเอา เลขวิ่งบนตัวเดียวมาตัดเลยอ่ะ เป็นสูตรที่เดินมาจากงวดที่ผ่านมานะครับที่ผมลงวิ่งสามตัวบนชนสามสูตรมันได้หกแปดหนึ่งมันเฉียดฉิวพี่น้องครับถ้ามีห้ามาตัวเดียว เราเฮทันทีเลย <coughs> แต่งวดนี้ ผมคิดไว้แล้วครับเอามาชดเชยสูตรที่มันได้หนึ่งที่มันผิด ผมจะเอาสูตรใหม่ไปประกบชุดที่ได้หกกับแปดฝากไว้ด้วยพี่น้องครับเผื่อมันเข้าเผื่อจะเป็นแนวทางให้พี่น้อง โอเคนะครับมาพี่น้องครับสูตรนี้คงจะเดินทางมาถึงแค่นี้ครับ ก่อนจะจากกันผมลุงทัศน์ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนครับวันนี้ขอให้โชคดีนะครับโชคดีโชคดีจงเป็นของพี่น้องของเราทุกคนครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ